พ่อขอเตือนลูกรักทั้งหลาย จงจำไว้เสมอว่า ขณะที่ฟังพ่อพูดให้ตั้งใจไว้ในศีล สมาธิ ปัญญา ฟังไปด้วยใช้ศีลสมาธิปัญญารวมตัวกันเข้าไว้ในจุดเดียวกัน จะทำให้สะอาด ศีลขัดเกลาภาคพื้นของใจให้ดี สมาธิจับอารมณ์ใจให้นิ่ง ปัญญาชำระล้างความสกปรกของจิต จิตมีอารมณ์ผ่องใส เมื่อจิตมีอารมณ์ผ่องใส กำลังใจก็เป็นทิพย์ เมื่อกำลังใจเป็นทิพย์ อยากจะรู้อะไรก็รู้ได้ทันที ที่เราเรียกกันว่าใช้ทิพย์จักขุญาณ หรือจูตูปาตญาณ เจโตปริยญาณ อดีตังสญาณ อนาคตังสญาณ ปัจจุบันนางสญาณ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ และยถากรรมมุตาญาณ โดยเฉพาะลูกรักของพ่อทุกคนได้อภิญญาเล็ก คือมโนมยิทธิ หมายถึงมีฤทธิ์ทางใจ คำว่าฤทธิ์ทางใจก็คือใจมีฤทธิ์ คำว่าฤทธิ์หมายถึงเก่ง คือใจเก่งกว่าใจธรรมดา สามารถถอดจิตออกจากร่างไปสู่ภพต่างๆได้ เราจะไปเที่ยวเมืองสวรรค์ก็ได้ ไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้ ไปเที่ยวเมืองนิพพานก็ได้ ไปเที่ยวเมืองนรกก็ได้ สู่แดนเปรตอสุรกายก็ได้ และในโลกมนุษย์จะไปมุมไหนก็ได้ ประเทศไหนก็ไปได้ บ้านใครสำนักงานไหนเขาหวงเราก็ไปได้ นี่การมีฤทธิ์ทางใจเป็นของดี แต่ทว่ามีบางคนตำหนิพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าไม่น่าจะสอนหลักวิชาสาม อภิญญาหก ปฏิสัมภิทาญาณ เพียงสอนขั้นสุขวิปัสสโกอย่างเดียวก็พอ คำว่าสุขวิปัสสโกหมายความว่า จิตสะอาดปราศจากกิเลส ไม่มีความรักในเพศ ไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความหลง จิตมีอารมณ์เป็นสุข จิตมีความเยือกเย็น ไม่มีทุกข์ มีอารมณ์สบาย นี่ความเป็นพระอรหันต์ ปฏิสัมภิทาญาณหมายถึง ความรู้พิเศษ สามารถรู้ธรรมะทุกอย่าง ทรงพระไตรปิฎก คำว่าไม่รู้ไม่มี และสามารถรู้ภาษาสัตว์ และภาษาทุกภาษาได้โดยไม่ต้องศึกษา แต่ทว่าเนื้อแท้จริงๆก็คือ ความเป็นพระอรหันต์ มีความรู้ทั้งเตวิชโช และชลพิญโยด้วย บางท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่น่าจะสอนแบบนี้เสี่ยงภัยเกินไป แต่พ่อก็ขอเตือนลูกถ้ามีใครเขาถามว่าทำไมต้องเรียนอภิญญาสมาบัติทำไมจะต้องมีทิพจักขุญาณเห็นผีเห็นเทวดาเห็นสวรรค์เห็นนรกได้ทำไมต้องมีการยกจิตไปท่องเที่ยวภพต่างๆได้การรู้ว่าคนและสัตว์ก่อนเกิดมาจากไหนตายแล้วไปไหนเจโตปริยญาณรู้วาระนำจิตของคนและสัตว์ว่ามันชอบอะไรคิดอะไรคิดดีคิดชั่วมีกิเลสตัวไหนอยู่บ้าง ปุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกชาติต่างๆได้ถอยหลังไปดูว่าเราเกิดมาแล้วกี่ชาติเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้าง อตีตังสญาณรู้เหตุการณ์ในอดีต อนาคตังสญาณรู้เหตุการณ์ในอนาคต ปัจจุบันนางสญาณว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนใครกำลังทำอะไรอยู่ ยถากรรมมุตตายานรู้ว่าเขามีสุขมีทุกข์เพราะผลจากอะไรเป็นสำคัญความจริงรู้แบบนี้ถึงแม้ว่าเราไม่เป็นพระอรหันต์เราก็รู้ได้ถ้าใครเขาถามว่าศึกษาทำไมก็ควรตอบว่าศึกษาเพื่อกันความสงสัยจะได้ไม่สงสัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ไม่ประมาทในชีวิต ถ้าใครเขาแย้งว่าดูอย่างพระเทวทัตเพราะอาศัยได้อภิญญาสมาบัติจึงลงอเวจีมหานรก อย่างนี้ก็ต้องย้อนถามเขาไปว่าท่านที่ได้อภิญญาสมาบัติถ้าใครเขาจะแย้งว่าดูอย่างพระเทวทัตเพราะอาศัยได้อภิญญาสมาบัติลงอเวจีมหานรกอย่างนี้ก็ต้องย้อนถามเขาลงไปว่าท่านที่ได้อภิญญาสมาบัติในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่หรือว่าปรินิพพานไปแล้วก็ตามคนที่ได้อภิญญาสมาบัติลงนรกกี่คนและคนที่ได้อภิญญาสมาบัติไปนิพพานเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเทวทัต ถ้าไม่อภิญญาสมาบัติความยับยั้งก็ไม่มีต้องลงอเวจีตามกฎของกรรมคือหนึ่งกัป แต่นี่พระเทวทัตลงอเวจีเพียงแค่ไม่ถึง1 วันอเวจีเพราะผลความดีที่มีความรู้ด้านอภิญญามีการยับยั้ง เหมือนกับคนตาดีเดินไปในกลุ่มน้ำหรือเดินไปบนลานแก้วแตกจะวางเท้าลงไปก็ค่อยๆวางเพราะมองเห็นหนามและแก้วแตกเกรงว่าจะบาดเท้าตำเท้าจะเจ็บบ้างก็เล็กน้อย ไม่เหมือนคนตาไม่ดีไม่เห็นว่าที่นั่นมีอันตรายเดินสวบๆเข้าไปผลที่สุดก็โดนทั้งแก้วแตกทั้งหนามตำเต็มกำลัง เป็นอันว่าที่พ่อให้ลูกศึกษาวิชาความรู้อันนี้ ต้องระมัดระวังรักษาไว้ด้วยดี อย่าไปอวดเขา รักษาไว้เพื่อชำระจิตใจของเราให้เป็นสุข เวลานี้ลูกรักของพ่อกำลังรบกับสงครามสำคัญ คือกิเลส สงครามภายนอกมันเรื่องเล็ก สงครามกิเลสมีความสำคัญมาก เจตนาของพ่อก็มีอยู่ว่า ความเกิดมันเป็นทุกข์ ลูกทุกคนที่ต่างคนต่างมีความทุกข์กันหมด แต่ว่าให้ทุกข์มันมีเฉพาะขันธ์ห้า จิตเราจงอย่าทุกข์ บรรดาลูกรักของพ่อทุกคน ต่างคนต่างมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา พ่อดีใจ เวลาฟังพ่อพูด พยายามใช้สมาธิให้คล่องตัว เตวิชโชหรือวิชาสาม สามารถทำทิพจักขุญาณให้ปรากฏและหมดกิเลส สามารถระลึกชาติได้ มีวิชา8อย่างที่เรียกว่าญาณ8 ชละพิญโยหมายถึง อภิญญา6 สามารถเนรมิตอะไรก็ได้ มีหูเป็นทิพย์ มีทิพจักขุญาณ มีญาณ8ครบเช่นเดียวกับเตวิชโช และมีอิทธิฤทธิ์ มีฤทธิ์ทางใจเป็นต้น และจิตหมดกิเลส สำหรับอภิญญาสมาบัติ อิทธิฤทธิ์ ยกจิตไปตามที่ต่างๆให้คล่อง ทิพจักขุญาณทำให้แจ่มใส ศีล สมาธิ ปัญญาดีแล้ว จะเห็นชัดเจน